พลพรรคนักปรุง
ที่เมืองนอกเนี่ยในร้านพวกขายอาหารเพื่อสุขภาพเอ่อเขาก็จะมีมุมของ Trail Mix นะครับ ก็คือเป็น snack สำหรับเวลาที่เราจะไปเดินเขา snack เหล่านี้มันจะต้องมีบุคลิกยังไงครับ เบา ให้พลังงานสูงก็จะได้แก่พวกกราโนล่าข้าวโอ๊ตผลไม้อบแห้ง ถั่วต่างๆนะครับ แล้วก็ให้เรา mix เอาเอง ซึ่งมันก็จะเรียกว่า Trail Mix นะครับ ผมก็เลยเอาไอเดียของตรงนี้ครับมาเป็นคุกกี้ครับ โดยการที่ว่าเลือกเอาของที่มีน้ำหนักเบาๆ แต่ให้พลังงานสูง มีคุณค่าทางโภชนาการเยอะๆ อัดมาแพ็ครวมกันให้เป็นคุกกี้ที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็สามารถเพิ่มพลังที่สำคัญต้องอร่อยด้วยครับ Trail Mix ของเราในวันนี้นะครับผมเลือกใช้แต่ของที่มีคุณค่าดีๆ อย่างข้าวโอ๊ตเนี่ยฮะต้องบอกเลยว่าเป็นของที่ทานและดีครับ เราควรจะพยายามรวมข้าวโอ๊ตเข้าไปอยู่ในมื้ออาหารของเราสักมื้อหนึ่งนะครับ มื้อเช้าก็ได้นะครับ วันนี้พลใช้ข้าวโอ๊ตคุณภาพของ Heritage ซองแดงแบบนี้นะครับ นอกจากตัวข้าวโอ๊ตแล้วก็ยังมีนี่ครับอัลมอนด์นะฮะ เราใช้เป็นตัวอัลมอนด์สไลด์จะได้ไม่ต้องไปอบก่อนนะครับ เวลาอยู่ในคุกกี้จะได้สุกง่าย มีลูกเกดดำ นอกจากนั้นก็มีเมล็ดฟักทองด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะชั่งส่วนประกอบของข้าวโอ๊ตก่อนนะครับ ผมใช้ข้าวโอ๊ตทั้งหมด เก้าสิบ กรัมนะครับ ลูกเกดดำเนี่ยนะครับ เราใช้ครึ่งถ้วยตวง หรือถ้าเกิดเป็นน้ำหนักเนี่ยนะครับ ก็ หกสิบ กรัมครับ เช่นเดียวกับเมล็ดฟักทองนะครับ ครึ่งถ้วยนะฮะ อัลมอนด์นะครับ ยี่สิบห้า กรัม และนอกจากนั้นนะครับสำหรับ Trail Mix นะครับ เราต้องบอกว่าสามารถมีช็อกโกแลตได้เหมือนกัน เพราะช็อกโกแลตเนี่ยก็ทานแล้วทำให้เรารู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่านะครับ แล้วก็มีความสุขเหลือเกิน วันนี้พลก็เลยเลือกเป็น dark chocolate chip ทิวลิปนะครับ ชนิดเม็ดกลางแบบนี้ครับ เราจะใส่ลงไปทั้งหมดเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะครับ ซึ่งเท่ากับ สี่สิบ กรัมครับ เอาละ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันแล้วนะครับ วิธีการทำนั้นง่ายแสนง่ายครับ เราจะใช้เนยละลายนะครับ ใส่น้ำตาลทรายแดงตามลงไปครับ หลังจากนั้นก็ตีให้เข้ากันครับ ส่วนประกอบของเนยจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ น้ำตาลอาจจะแห้ง ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าพอเข้ากันแล้วเนี่ยนะครับ เราจะใส่ไข่ลงไปเลยครับหนึ่งฟอง ตีให้พอเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไป สอง ช้อนชาครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันครับ ของแห้งของเรานะครับ ในวันนี้เราก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ มีเกลือครึ่งช้อนชาครับ แล้วก็มีเบกกิ้งโซดากับอบเชยอย่างละเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเราได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เขย่านิดนึงเบาๆ แล้วก็ล่อนครับผม พอล่อนเสร็จแล้วนะครับ ใส่ข้าวโอ๊ตลงไปเลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ สุดท้ายผมก็จะใส่ตัว Trail Mix ของเราลงไปนะครับ เทลงไปหมดเลยฮะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ช้อนโต๊ะนะฮะ หรือจะใช้เป็นที่ตักคุกกี้ก็ได้ ขนาดหนึ่งช้อนโต๊ะ ตักลงบนถาดอบคุกกี้ แล้วก็พร้อมเข้าอบเลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำเข้าเตาอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาโปรแกรมพัดลมเป็นเวลา สิบสอง นาทีครับ กลิ่นหอมมากทีเดียวนะครับแล้วดูหน้าตาของเขาสิครับน่ารับประทานมากสีของเขาจะออกน้ำตาลนิดๆนะฮะเนื่องจากว่าเราใช้น้ำตาลทรายแดงล้วนถ้าคุณผู้ชมอยากให้สีอ่อนกว่านี้จะลดนะครับหรือว่าปรับเป็นน้ำตาลทรายขาวครึ่งหนึ่งแดงครึ่งหนึ่งก็ได้เราจะต้องเอามาพักบนตะแกรงนะครับให้เย็นลงก่อน เสร็จเรียบร้อยนะครับต้องบอกว่าคุกกี้สูตรนี้นะครับนอกจากมีรสชาติอร่อยแล้วยังแน่นไปด้วยส่วนประกอบที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงอีกด้วยครับ